ท่านผู้ชมฮะผมย้อนกลับมานะครับเมื่อวานนี้ที่ดินแดงคงจะทราบนะครับต่อเนื่องจากเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
ซึ่งเกิดเหตุการณ์ทหารสลายการชุมนุมที่ดินแดง
ค่ะ
แล้วก็มีการถอยร่นกันไปก่อนจบรายการเราได้รับคำยืนยันหลังจากตรวจสอบความจริงได้ข่าวมาก่อนแล้วเนี่ยนะฮะว่าเริ่มมีรถแก๊สไปแต่ว่าขอตรวจสอบ
ค่ะ
จนสุดท้ายยืนยันว่ามีการเอารถบรรทุกแก๊สไปไปจอดตรงดินแดงตรงใกล้ๆกับแฟลต
อืม ค่ะ
และตรงนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ใหญ่เพราะทางการเองก็ประกาศเนี่ยนะฮะว่ามันมีการเปิดวาล์วด้วยมันมีกลุ่ม
คือชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างบนอาคารที่แฟลตดินแดงเขาบอกได้กลิ่น
ควัน ได้กลิ่น
มันได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาก็เลยต้องอพยพกันลงมา ภาพวันนี้ที่เห็นเนี่ย คนแก่ๆก็ต้องเหมือนนั่งรถวีลแชร์ แล้วก็อุ้มกันลงมาด้วยความยากลำบากนะคะ
นะฮะอันนี้เป็นรถแก๊สที่ผู้ชุมนุมเนี่ยขับเข้ามาจอดตรงใกล้ๆแฟลตชาวบ้านพยายามที่จะบอกว่าคุณเอาออกไป
เขาคุยกัน
ผู้ชุมนุมก็บอกว่าให้เอาทหารถอยไปก่อน
ค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าแล้วผมจะไปเอาพวกเราจะเอาไปเอาทหารออกไปได้ยังไงคุณจะสู้กับทหารเป็นเรื่องของคุณ
อา ค่ะ
แต่อย่าเอาชาวบ้านเป็นตัวประกัน
ค่ะ
คือบรรยากาศมันตึงเครียดครับท่านผู้ชมฮะเกิดการต่อว่าด่าทอกันพอสมควรด้วย
แรงถึงขนาดที่มันมันใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วอากาศก็ร้อนเนี่ยนะคะ
อืม
แรงถึงขนาดที่ว่ามีชาวแฟลตดินแดงรายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะ เดินเข้าไปจิกผมของผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดงคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ลากถูลู่ถูกังไปกับพื้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงเสื้อแดงคนหนึ่งก็สูงวัยแล้วแหละถอดเสื้อแดงออกมาเพื่อที่จะไปช่วยเพื่อนที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยนะคะมากันสองท่าน แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปจิกศีรษะของผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะแล้วก็ลากไปกับพื้น สร้างความตกใจให้กับคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมากในที่สุดเนี่ยทหารก็ต้องมาช่วยกันแยกให้ให้แยกย้ายกันไป แล้วก็ออกไปยืนห่างกันสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะคะ
ได้แล้วตายที่ไหน แล้วคุณเผารถไปตะเกียงเผาเขาทำไม คุณถามที่คุณเผาทำไม คุณเผารถทำไม ที่ไหน เผาทำไม พยานเยอะแยะที่ไหนเขาอยู่กันไหน เผาทำไม แล้วคุณเผาทำไม แล้วมึงเผาทำไมดูหลักฐานมึงเผาทำไม มึงจะเอาไหมมึงจะเอาหลักฐานให้มึงไปกับกูที่ตรงเนี้ย
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะช่วงที่มีการเผชิญหน้ากันนะครับด้วยคำพูดช่วงนี้แหละฮะที่มีการจิกผม
ค่ะ
และอีกคนนึงก็ถอดเสื้อเข้าไปช่วยนะฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์จริงนะคะ
ความกลัวด้วยครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เป็นใครก็ต้องกลัวนะครับ
อืม
เนี่ยแหละฮะและท่านผู้ชมนะครับในวิกฤตเราก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าระหว่างที่สถานการณ์ตึงเครียด วิทยุโทรทัศน์ก็ประกาศเนี่ยนะฮะว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขขอให้คนแถวๆนั้นอพยพออกมา
ค่ะ
รัศมีห้าร้อยเมตร ประกาศปุ๊บเพื่อความปลอดภัยอย่างแน่นอนแต่ว่าพอประกาศปุ๊บคนก็ยิ่งกลัว
ใช่
บรรยากาศก็ยิ่งตึงเครียด
ค่ะ
แต่แน่นอนแล้วฮะถ้าถ้าไม่บอกให้อพยพมันก็เสี่ยงเกินไป
อืม
เพราะผู้ชุมนุมก็ขู่จะจุดเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และจังหวะนั้นแหละครับท่านผู้ชมฮะ มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นเพราะว่า มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ แต่งชุดแบทแมน แล้วก็ถือกล้องวิดีโอโผล่ขึ้นมากลางชาวชุมชนนี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เป็นที่ฮือฮาแล้วก็วิ่งไปที่รถแก๊สนะฮะ คุณกิติกาครับ
ค่ะ ก็บอกว่าวิ่งกันไปสร้างความฮือฮาแล้วก็ขบขันให้กับคนที่กำลังเครียดๆโดยเฉพาะชาวแฟลตชุมชนที่ดินแดงเนี่ยนะคะ
แม้กระทั่งคนเสื้อแดงก็ยังหัวเราะนะฮะ
คนเสื้อแดงเนี่ยหัวเราะแล้วเขาบอกว่าการที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนเสื้อแดงเนี่ยช่วยให้สถานการณ์เนี่ยมันผ่อนคลายได้เยอะมาก
เพราะ จังหวะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะเขาขึ้นไปเนี่ยเจ้าหน้าที่กทมก็แฝงตัวไปกับรถดับเพลิงที่ก็ไปฉีดหล่อน้ำด้วยเนี่ยนะฮะเพื่อรักษาอุณหภูมิเนี่ย
ใช่ค่ะ
แบทแมนกระโดดขึ้นรถพร้อมกับตะโกนว่าแบทแมนมาแล้ว รถดับเพลิงฉีดน้ำเพื่อป้องกันแก๊สเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ก็ใช้จังหวะที่คนกำลังสนใจแบทแมนเนี่ยนะฮะ ไปเปิดรถแล้วขับออกมาครับท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยฮีโร่ตัวจริงเลยนะคะ เพราะว่าคุณพี่แบทแมนท่านนี้เนี่ย แล้วตอนที่ขับรถออกมาได้เนี่ย ยังเกาะท่าทางเหมือนกับเหาะได้แบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็ตะโกนว่าเนี่ยคือแบทแมนมาแล้ว ออกลีลาแบบคนที่ดูอยู่ก็หัวเราะชอบใจกันสนุกสนานเลยนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้ผ่อนคลายลงไปได้ในที่สุดเมื่อรถก๊าซถูกเคลื่อนย้ายออกไปนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าในระหว่างที่เกิดความตึงเครียดนั้น โฆษกกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับคุณสุภชัยใจสมุทรจะออกอากาศ ระบุว่าพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร
ค่ะ
เป็นประธานบริษัทสยามแก๊สซึ่งเป็นเจ้าของรถที่ออกมาเป็นการตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะฮะคุณกิติกาครับ
ค่ะ อืม ท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเนี่ยนะคะ ท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะว่า
อยู่ที่สหรัฐ
คนพูดเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะคะ เรื่องของการที่มากล่าวหาเรื่องของพลเอกชัยสิทธิ์ที่เป็นประธานบริษัท พลเอกชัยสิทธิ์บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เป็นเพียงประธานบอร์ดของบริษัทเท่านั้น จะไปสั่งคนขับรถให้เอารถสยามแก๊สเนี่ยไปสนับสนุนคนเสื้อแดงได้อย่างไร เพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทคนพูดเนี่ยต้องรับผิดชอบคำพูดแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปจับสังเกตว่า หลายๆจุดที่รถแก๊สไปเนี่ยเป็นรถแก๊สของสยามแก๊สนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะคุณชัยสิทธิ์อ่าอ่าคุณสุภชัยใจสมุทรเป็นคนบอกว่าเป็นบริษัทที่ใครเป็นอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็ บอกในทำนองว่าจงใจให้มีการเอารถแก๊สออกมาวินาศกรรม
ค่ะ
นี่แหละครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของช่วงสายต่อเนื่องถึงช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับเรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ